มาย มันจะมาเปิดไฟหาวิมานอะไร
เบรกแล้ว พ่อตาตายแม่ยายป่วย
ถนนเส้นนี้รถเยอะจะตายมึงจะรีบไปตายไหนมึงก็รีบไปตายของมึงไป ขอตามไปถ่ายก่อน แต่ยังไงกล้องผมชัดผมไม่ต้องตามใกล้มาก
เดี๋ยวความ
<laughs>
กูบอกมึงแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อขอไข่ลอลิง6401เขารีบไปตาย ปล่อยเข้าไปเถอะเนาะเชียงใหม่
ป้ายปลอม
ผมก็ว่าไม่ใช่ของแท้เพราะหมวดนี้มันไม่ใช่หมวดของรถกระบะ
ป้ายปลอม ป้ายทะเบียนปลอมท่าน
สงสัยจะเป็นโจรด้วยนะเนี่ยถึงได้ปลอมทะเบียน
ป้ายปลอมท่าน ไม่คือตัวคุณดูตัวอักขระอักษรตัวนั้นกับตัวนี้ไม่เหมือนกัน
ดูขอไข่ตัวปลอมขอไข่เขาไม่ใช่ขอไข่